สวัสดีค่ะ ฉันชื่อสายหยุดข่าวสนิท อยู่ที่ตำบลวังกระแจอำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี เป็นสมาชิกต้นแบบครึ่งไร่คลายจน ตั้งแต่ทำครึ่งไร่คลายจนมาทำให้ชีวิตดีขึ้น ถึงไม่รวยแต่ก็อยู่แบบไม่เดือดร้อนเรื่องความเป็นอยู่ ทำแบบพอมีพอกินตามรอยพ่อ และตอนนี้ได้มีสมาชิกเพิ่ม10กว่าราย เล็งเห็นว่าโครงการนี้ดี ได้ช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาส เพื่อมาเลี้ยงชีพตัวเองให้อยู่รอด และสุดท้ายนี้อยากให้ธกส.มีโครงการแบบนี้ตลอดไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ธ.ก.ส. ยกระดับชีวิตเกษตรกรไทย สู่สังคมที่ภาคภูมิ
Nothing can ever change.